ไหม
ผมนี่กระตุกเลยคลิปมันตัด
โอเคได้ โอเคครับก็กลับมาต่อกันนะครับ
อืมมันไม่เจ็บอ่ะ
ผมให้อยู่
มันกลางจะเจ็บมันเนี่ย
กับในถ้ำนี้นะฮะ ถ้ำที่มีแต่ เศษหินนะฮะ
มีแต่คน
แล้วก็คนนะฮะ
อ้าวแล้วมันจะขึ้นไงล่ะพี่
อืม
แล้วก็จะขึ้นยังไงนะฮะ ก็น้ำข้างหลังนี่ฮะ ไม่เห็นนี่ครับเนี่ย
ก็น้ำก็พี่ทำทางน้ำให้แล้วอ่ะ
ก็เนี่ยเคียว อยู่นี่เนี่ย
ก็พี่ทำทางน้ำให้แล้วไม่ต้องขึ้นมาพี่จะทิ้งไม้ลงไป
นี่เนี่ย พี่เขาแค่ขึ้นไปเอาทรัพยากร
อ่า
เขาต้องการจะสร้างยามาโตะ
เออ
ฝนตกลงไป เป็นไม้
อ่าเหมือน เหมือนเครื่องผลิตไม้อะ
ตกเลย เครื่องผลิตไม้
แล้วมันไหลยังไง ตอนนี้เราก็ขาดแคลนอาหารกันพอควรนะ
โอ้ย
อ๋ออยู่ในนั้นไป
จริงๆถ้าเป็น จริงๆ ถ้าเป็นคนจริงมันแทะไม้ไปนานแล้วเนี่ย
เออ
อือหือแทะได้มันก็กินไม่ได้อยู่ดีอะ
<laughs>
เคี้ยวได้เฉย
เคี้ยวงำๆกินเข้าไปก็
เออมีเนื้อซอมบี้อยู่เอกหิวอะไรเนื้อซอมบี้เอาให้
กินใบไม้ไงรสอูมามิ
อร่อยเลย อ๋อ <laughs> นึกถึงนึกนึกถึงหนังแม่นาคนะฮะ
เออแต่แต่ละอูมี
ใครเคยดูก็ใครไม่เคยดูก็กลับไปดูได้ส่วนคนที่ดูแล้วก็แล้วเอาก็ไม่เป็นไรนะครับ
อ่ะ
ก็ดูดูต่อก็ได้ดูแล้ว
มันตลกดีอะเอ้ามันเดินขวางไหม
นะต่อต่อยเลย เอ้าได้เสบียงอาหาร
ก็จะได้เหมือน ก็จะได้เหมือนนั่นไงอะไรวะไอ้
เอกหิวไหม
คนคนที่ชื่อเต๋อในเรื่องนะ
เออ
เอกหิวไหมเอก
เจอ เจอ <laughs> อ่ะผมหิวมากเลยครับ
เอกหิวไหม ซอมบี้
เอาเนื้อซอมบี้ เนื้อซอมบี้นะเขาบอกว่าเอา
มาเปิดเครื่องผลิตไม้
อ่า ผมเห็นเพื่อนผมบอกมาว่า เอามาล้างน้ำน่าจะกินได้นะ ล้างน้ำแบบ
อร่อย
แล้วเราก็ลอง
อ๋อล้างน้ำเกมนี้มันล้างน้ำได้ก็ดีใช่
<laughs>
เอาสมองส่วนไหนทีเดียวผมถามจริง มันใส่เอาส่วนกลางคิดนะเนี่ย
<laughs> ส่วนซิลิบัม
รีบัม
ซิลิบัมนี่มันส่วนไหนวะเรียนเรียนมันนี่ลืมหมดเลยครับ
รายการก็ อาจจะมีเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็คำพูดที่พูดออกไปใช้แต่ในการแสดงเท่านั้นนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะ
ก็
ทำไมถึงเป็น <laughs>
ครับปกติไม่พูดอย่างนี้นะเฮีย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 ไม่เอา
มาเป็นชุดเลยนะพี่
แต่ปกติยิ่งกว่านี้ครับ
แต่มันมาเป็นชุดเลยนะผมว่า
นะ
ปกติ
แต่มันมาเป็นชุดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
อะไรนะ ก็ก็ใช่ไงก็บอกว่าปกติยังไม่พูดไง
มาเป็นชุด ผมขอได้ไหมสักตัว
ได้เลยเอาอะไรมั่งอะ
ไก่
เอากางเกง
อ๋อกางเกง
กัง
ไม่ใส่เอาไม่ไม่ไม่
วง
มาเป็นชุด
ใส่กางเกงในอะ
ดนตรีวงใหม่มา
<laughs>
ใครบ้ามันใส่กางเกงใน
เป็น ลองลองลองเป็นไข่ดันนะ
<laughs> เดี๋ยวด้วยไข่ดัน
เอ๊ะ
ก็ปกติพี่เขาก็ไม่พูดนะ พี่เขาเป็นคนดีครับ
เป็นคนดีนะ
แม่นบอกรู้ได้ไง
แบบรู้ได้ไง
อาจจะโกหกก็ได้
พี่พี่เขา
เอาไม้ล่วงไปไม่ถึงเวรกรรม
เดี๋ยวไม่ใช่ พี่เขาเป็นคนดีนะฮะโอ้โหเขาอยู่อะแบบไม่ได้ถ่ายนะเขาแบบโอ้โหพูดจาดีมากไงแบบ
<laughs>
<laughs> ที่นี่อึ้งเลยหยง
พี่เขาแบบโอ้โหโคตรสุดยอด
ฮะโอ้ย
<laughs>
แต่ละองค์เอ้ย
แต่ละองค์เลยเหรอ
พระเอ้ยไม่ใช่
พี่เชิญมากี่องค์อ่ะ
ผักผัก
พี่เชิญ
หึก็สององค์พี่เชิญมาสององค์ครึ่งอีกครึ่งองค์อยู่วะ
โอ้ เฝ้าเฝ้ากุฏิอ่ะ
ครึ่งหนึ่งหาย
ใช่
อีกครึ่งหนึ่งเฝ้าอยู่กุฏิ
อยู่กุฏิหาย อีกอีกครึ่งจำวัดอยู่
โอ้ยเล่นพระทำไมเนี่ย บาปไหมเนี่ย
พระพระไม่ฉลาดพอความจำไม่ค่อยดีเลยต้องจำวัด
ผมนี่ผมนี่เตะปากตัวเองสามครั้ง เอ้ยไม่ใช่ตบ
ที่ที่แบบว่าโอ้ยยังแม่งอะ
โอ้ยจัง ผมนี่บินขึ้นไปเลย
นี่ ตัดตัดไม้ทำลายป่า
แล้ว
เป็นวัว
แล้ว
ว้า
ผ่านป่าชั้นดี
บ้านเราจะอยู่ไหนเนี่ยฮะ ขอถามหน่อย อยู่ในนั้น
นะอยู่ในนั้น ในไหนวะ
ผมว่าขึ้น
ในรู
ที่ใหม่
ขึ้นไปสร้างอยู่ข้างบนดีกว่าอีกทำเป็นบ้านไปเลย
ที่ที่ใหม่เนี่ยนะ
ในรูฟิต
ฮะ
อ่ะไปขุดเอาเอาเสบียงก่อนก็ได้เอาพวกทรัพยากรข้างล่างมาขึ้นมาก่อนก็ได้งั้นนะไม่ต้องรีบขึ้นมาหรอกเพราะว่า
รูฟิต เฮ้ย
เฮ้ยเจอแอปเปิลสองลูกเลย
ข้างล่างปลอดภัยกว่าเราอยู่
เดี๋ยว
เอาเฮ้ยแอปเปิลพี่ไม่เกียวโดเอ้
<laughs>
รีบ
ยมันอยู่ไหนขโมยแอปเปิลเหรอฮะขโมยแอปเปิลเหรอ
อยู่นี่ครับ เอาเอกขโมยไปแล้ว
ได้แล้ว
อ้าวโอ้
อ๋อ
อุตส่าห์นั่งตัดไม้ไปตั้งนานสามสิบวิ
แบ่งครับลูกหนึ่ง นะฮะให้อ่ะขายแมวแมวด้วย
ทำไมทำไมต้นเอามาเลย
เฮ้ย skeleton
เอามาเลย
เอา
<laughs>
<laughs> กำลังจะเก็บเฮ้ยแอปเปิ้ล
เฮ้ยเอากระดูก มันกระดูกมันไอ้ขวาน
มันอยู่ตรงต้นไม้อะพี่
ไอ้มันอยู่ไหน
มันยืนอยู่ใต้ต้นไม้
มันมันอุ้ยอ้าล่วงเลย
ระวังโดนมันโดนะพี่
เฮ้ย
จโดนยิงจมน้ำเลยแม่งยิงแรงที่ไหน damage ค่อนข้างจะรุนแรงโดยแรงผลักดันที่มี
เราจะอ้อมเราจะอ้อมไปใต้ล่างอะเราจะบอกว่าคาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์
ตาย จะบอกว่ามันตาย
จะบอกว่ามีไก่ฮะ
ตีเลย
อุ้ยไก่สไลด์น้ำแข็งเพิ่งบานเกิดมาเพิ่งเคยเห็น
ไก่ไก่ ไก่สปินไร้ลาว
ฆ่าไก่
เกิดไปเลยนะแอปเปิลใต้น้ำแอปเปิลใต้น้ำ
มูนไลท์ นี่แบบตัดตัดต้นไม้รัว
แอปเปิลใต้น้ำ
ๆเย็นเลย
นะฮะ ก
เย็นกระตุก
็โอ้อากาศอากาศประเทศไทยนะร้อนนะ
ร้อนเหรอ
อุ้ย
แถมมีพายุเข้าด้วยนะแถมเราต้องอ่าลงไป
มันหนาว มันหนาว
พายุ
อ่า
คงไม่ต้องถอดเสื้อหรอกเองเลย
เข้านี่ต้องต้อนรับปะ
อ่ะเอ้ยก็แบบตามมารยาทแล้วเลี้ยงน้ำชงน้ำชา
ฮะ
<laughs>
ว่ากันไป
ไม่เลี้ยงแล้วอย่างเงี้ยเมื่อวานนี่บ้านแทบปิวเราเล่น <laughs>
เอาเอาอยู่ๆคนนั้นก็ลงไปในน้ำไม่รู้เป็นไร
มาเอาเนื้อไก่ฮะ ผม
ก็ค่อนข้างร้อนนะ
ลงไปยัง
Minecraft ก็ต้องร้อนนะ
ททำร้ายทำร้ายสัตว์นะฮะ
อ๋อหัวดำ
มันไม่ดีนะฮะ
ใช่ไหมผมต้องแบบ
ไม่
ดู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 กินผมเนี่ยถอดเสื้อเลยไหมปกติที่ใส่เสื้อกันหนาวสีน้ำเงิน
เออยิ้มยิงฟันด้วย ยิงฟันด้วยดู
นี่นี่ไม่ปกติ
ฟันขาว
แล้วแล้วแล้วยืนแล้วยืนมองกันสองคน
ฟันขาว
<laughs> เหมือนแบบเป็นตัวประหลาด เนี่ย
ก็แบบแบบว่านะ
ใช้คอเกตใช้คอเกตสตูดิโอเอ้ยคอเกตธรรมดา
อ๋อ <laughs>
ก็แบบว่ามันร้อนนะฮะก็เลยต้องลงไป
อ้าวกล่องคราฟหายครับกล่องคราฟไปไหน
แช่น้ำร้อน
ปลูกต้นไม้เรียงกันเลยมันจะโตไหมเนี่ย
แบบแบบมันร้อนไงพี่มันต้อง
โตโตต้นใหญ่ด้วยต้นติดกันเลย
<laughs>
แล้วใครใครเอา
ต้องติดกันเลย
เอา
กล่องคราฟไปไหนวะของคราฟมา
ผมไม่ได้เอาไปนะ ผมสาบานได้
ใคร
โอ้ยบ้านมึงบ้านยังไม่ได้สร้างเลย
เออแม่งจะมากันอีกอะ จะมืดอีกอะ
โอ้ย ทุบต้นไม้ออกก่อนทุบต้นไม้ออกก่อน
มาก่อนก็บอกว่าข้างล่างปลอดภัยกว่า
เอออยู่ข้างล่างก่อนดีกว่านั่นแหละเอ้ยล่วงตายปุกปอกเอิงยัง
บอกแล้วข้างล่างปลอดภัยกว่า
จากนั้นเราก็เริ่มสร้างโครงไว้นะฮะ
เดี๋ยวมัน
มันมืด
เดี๋ยวผีมันเกิด ปักปัก
เอาก็ดีแล้ว ปั๊มปั๊ม เอาคิริโตะทำไมใส่หมวก
ไอ้นี่ไงคิดมากคิดมาก
อันนี้ไม่หนาวเอ้ยไม่ร้อนเลยพี่ว่าร้อน
ไม่อะพี่
ใส่เสื้อแขนยงแขนยาว กางเกงขายาวยาวพี่กางเกงขายาวแต่ถอดเสื้อมันร้อน
โอเคนะครับเราก็จะลงไปอยู่ข้างล่างกับพวกเขานะ
ลงซะรุนแรง
จุบ
ดังแปะ
ลงสั้นแรงเลยดังแปะ
เอ้าว่าแล้วกองคาไปไหนน้ำท่วมกองคาไปนี่
<laughs>
<laughs>
ดูยืนมอง ดูยืนมอง
นี่ตาถั่วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้โอ้โอ้
เอาไปเลย
เอา โอ้ตั้งนาน
โอ้ยทรัพยากรไม้
เฮ้ย เจอเหล็กอีกแล้วเอก เหล็กเหล็ก
ฮะ
อยากได้ไม้เดินไปเอาเด้อ
มาขุดดิ
เอาไปเผาเอาไปเผาดิ
มาขุดดิ
เนี่ยไม้อะใครอยากได้มา
ครับไม้เดี๋ยวเราทำกล่องก่อนดีกว่าผมว่า
ของเก็บของ
ก็ มันไม่มีกล่องไงนะแถวบ้านเราบ้านเราจนไม่มีกล่อง
กองเก็บของอะนะ
กล่องอะไรวะ
ต้อง
ไม้ก็มีเยอะแยะไม่ทำกัน
อ้าว <laughs> โคตรเบอร์ยังไม่ทันคราฟไม้เป็นไม้แปรรูปเลยแม่งจะเอามาคราฟเป็นกล่องกันละ
อืมอ้าวแล้วทำไมต้นไม้มันโตแบบนี้วะแล้วใครมาตั้งอ๋อเฮ้ยแล้วใครเอาไม้มาไม้ไม้ไม้นี่ยังไม่ทันได้แปรรูปเลยตั้งเป็นบ้านแล้ว
ผมอันนั้นตา ไม่ไม่พี่อันนั้นเป็นเป็นส่วนพื้นเนี่ยมันมันสวยดี
<laughs> ตั้งเป็นบ้าน สุโคยเลย
พี่พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปทุบมัน่นะปล่อยมา
ไม skeleton skeleton เหรอมึงอ่ะ
ผมขึ้นโครง ขึ้นโครงไว้
โอ้โหร่วง <laughs> เมื่อกี้ตีกับผีร่วงลงมาอ่ะให้ไม่ใช้
เอ้าถ่านไม่มีเหรอ
โอ้ยโอ้ยใครมันยิงมันลงมาจากไหนเอ้านั่นไงมันลงมาแล้ว
ตีแม่งดิตีมันดิ
เอา
ตีแม่ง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 นี่
ใครมันลงมาป่านหน้า
critical critical
ตีตีมันดิตีมันดิ
คิดเข้า
โดนโดน double damage ตายเอ้ามาอีกแล้ว
เอาแม่งอย่างกับฟาร์มปั๊มปั๊ม
อุ้ย
monster เอ้ยปล่อยมันลงมาปล่อยมันลงมาพี่ฆ่ามัน
โอ้
หมดยัง
หมดพี่จะตายแล้ว
เดี๋ยว
ลงหมดละ แล้วเงยหน้ามองเหมือนมองอะไรเลย
มัน มันก็อย่างที่ผลิตผลิต
ผลิตผลิตผลิตเอาแล้วกล่องสร้างอะไรเนี่ย
ก็ในสร้างไว้เฉยครับเดี๋ยว
เห็ด
นี่เห็ดพี่เห็ด
เห็ดผมเก็บมานะ
เห็ด
<laughs> ก็ผมเก็บมาไงผมเอาไปไว้ในกล่องเลย
เห็ดพี่สองอันน่ะ อ๋อก็มันหล่น
ก็
ทำไมเคียวมีออร่า
ก็
ผมกินเนื้อสับสะพาราปะผี
อ่ะธนู ไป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 สบายก็สมัยเออฮะก็ใช้ไอ้นี่ไงไอ้กวดกวดแล้วก็ไม้แล้วก็ขนไก่
เอ้ยธนูมันทำไงวะ ไม่พี่ไม่ใช่ไอ้ลูกธนู
ไออ๋อธนูใช้ใช้ไม้แล้วก็ยาแมงมุมแล้วพี่ก็เจอแล้วก็เจอ
ยายแมงมุมสามอันเหรอ
skeleton มันมองหน้าพี่อยู่ข้างบนอุ้ยกระเด็นเลยอุ้ยโอ้ผีเกาะทองตีกูมากให้มึงอะลงไปเลยไปลงไป
เอ้ยมันลงมาแล้วพี่เอ้าไฟฝนตกอีกแม่งเอ้ย
ก็พี่ตีมันลงไปเฮ้ยข้างบนฝนตก
ผมมีอะไรจะให้ครับ
เอา
ได้อะไรครับ
ผมมีอยู่สี่อันแล้วเนี่ย <laughs> มาเป็นสิบเลย
อ้าวโกงคนอื่นนะ <laughs>
โอ้ยซอมบี้บอกเลยว่าซอมบี้เต็ม
พี่พี่พี่มาเอาของจากสวรรค์
อุ้ย
อ้าวพี่อยู่ไหน
ทำ pickaxe เลยครับ
ตกมาจากสวรรค์แล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยว
เขียวข้างหลังอะข้าง
ฮะ
เพื่อนมา
หลัง
เอาพี่พาเพื่อนมาไหม
เพื่อนมาเพื่อน
พี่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 เอานี่ไป
เดี๋ยวข้างหลังเพื่อน
เอ้ย อุ้ยโหใส่หมวกทองแม่งไอ
เดี๋ยวเพื่อนมา เพื่อนมาเก็บ
ใส่หมวกทองด้วยเอาแมงได้อยู่แค่เนื้อเนี่ยใส่หมวกทองไม่น่าใส่ด้วยซ้ำ
เดี๋ยว เหล็กเหล็กมาทำอะไรเนี่ยจะให้พี่เอามาทำอะไร
เอาทำอะไรก็ได้ครับที่พี่อยากทำ
เอา แล้วไก่ผมมันจะเสร็จไหมเนี่ย
ทำอะไรขึ้นแบบ <laughs> ทำอะไร
<laughs> ไก่ไก่เกียวผมเอามาแล้วอันนั้นของผม
เอา เอา ผมจะตายห่าอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วชาตินี้จะ
อ่ะ
เอาแล้วไม่กินเหรอเอาไปดิผมเอามาแล้วเอาเอาผิดอัน
เอา เอา
<laughs>
โอเคผมจะผีมา
เอาไปเออเออ
ข้างบน
เอาไป
ไม่เอาออกไป
<laughs>
โอ้
อะไร
บอกให้เอาไปยัง
โคตรเกี่ยงเลย
ไป
อย่าอย่า
ยังยัง
อย่า
เฮ้ยหิมะตกเอ้ยเอ้าฝนตกครึ่งนึงหิมะตกครึ่งนึง
ไม่
อย่างกับผมเป็นคนโรคจิต
เวรกรรม
<laughs>
เฮ้ยมีเพื่อนลงไปเยี่ยมแล้วสองตัว
ไหนพี่เอามา เดี๋ยวผมดูแลอย่างดีเลยแบบโคตรดีเลยเอาดิ
ฝากดูแลด้วย
<laughs> โอ้ยมันตายโคตรยากเลยอุ้ยมึงให้ทำไมเนี่ยเนื้อผีดิบเนี่ยสองอันเนี่ย
มันลงไปหาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ทำไมขาแบบแบบออกออกกฎแบบฟ้าขายสักหน่อยก็ดีอะเรากระโดดกระโดดสปินไล่ลาวกระโดดกระโดดเอามีดเอามีดแทงแทงหมู
โอ้
น่าจะตายหาก่อนลงไปไหมเนี่ย
อ่า ตอนนี้
<laughs>
จะอ้าทำเพื่อ
ทำอะไรต่อ
<laughs> ไม่รู้ครับ ตอนนี้ต้องรอฝนหยุดฮะ ก็ อ่า อ่าเหี้ย
อายอ่ะ
ยังก็เจอไอเดียจริงๆ ก็รอฝนหยุดแล้วก็รอเช้านะครับผม แล้วก็จะออกไป
ออกไปสร้างบ้านนะฮะ
อ่าสร้างขอบฟ้า อ้าว ก็บ้านโครงบ้านขึ้นไว้ข้างบนนะ ไม่ได้สร้างต่อเลย
ยังแหลกอ่ะ
อืม ก็บ้านเราจะเริ่มจากหลังเล็กๆนะแล้วค่อยเป็นหลังใหญ่ฮะแล้วก็
หลังเล็กๆที่เรียกว่ารัก ไม่ใช่ละ
นะครับผม
<laughs>
อันนั้นมันสิ่งเล็ก
อันนั้นมันกระดิ่งเล็ก
แล้วเมื่อไหร่จะเช้าอ่ะ ฝนจะได้หยุดสักที
ๆ โอ้ ผมอยากเจอมากเลยเนี่ย อีกครึ่งหนึ่งหิมะตก
ไหน
อีกครึ่งหนึ่งฝนตกเนี่ย
ไหนดูดิ
ในโลกจริงมันมีด้วย อ่า แล้วระหว่างตรงกลางที่เรายืนอยู่นะ ท่านผู้ชมก็จะเป็น
ๆแล้วระหว่างที่สองคนยืนมองฝนอยู่พี่นี่ตีซอมบี้อยู่บนต้นไม้
<laughs> พี่มันเยอะเกินไปวะน่ะ
ฉันคือมนุษย์หิมะ
เอาเกี่ยวกับพี่
อ๋อ โอ้โคตรสวยหิมะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมีซอมบี้คิวได้เคียวเนี่ยยังจะไปยืนมองหิมะอีกไม่ช่วยกันเลย
เอายืนมองหิมะ
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
สามดวง
เลือดนี่เหลือสามดวง
โอ้ย อย่าให้ creeper มา
แม่นแล้วเนื้อซอมบี้นี่ไม่แบ่งกันเลย
เอาพี่ไปเอาดิ เน่เน่เน่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวผมจัดการให้ ผมจะลงไปสู้มันในน้ำ อย่างกับพระเอกหนังในประเทศไทย
เรื่องอะไร
<laughs> เรื่องอะไรไม่รู้ที่มันต่อยกันในน้ำอ่ะ
ไม่เคยดู
อันนี้เอามีดฟันกันในน้ำ
เอาแล้วเคียวอันทำไม
โอ้ย เพื่อนใครมา
ไว้ลง
ผมว่า อุ้ย
เฮ้ยตีแมงมุมตีแมงมุมตีแมงมุม
โอ้แม่งมากันเป็นกองทัพเลยแม่งเรียกเพื่อนด้วย
แมงมุมดำดิ่ง แมงมุมดำ
แมงมุม เอาใยเอาใยเอาตีแมงมุม อุ้ยอุ้ยลงลงเหอะลงเหอะเชื่อพี่ลงเหอะลงเหอะ
แมงมุม
ลงกันเถอะ อยู่บนไม่ลุ่งอ่ะ
กระโดดลงอย่างกับฐานทัพ
<laughs>
เรนเจอร์
อ่ะ
<laughs> แต่ก็แบบจะออกปฏิบัติการอะ แล้วก็โดดปุ๊บสไลด์เข้ายานอะ
เฮ้ย
อ๋อแล้วทิ้งขวาน
อันนี้มันไม่ยาน
เฮ้ยขวาน
ก็
เอา พี่เอาขวานมาให้ผมอ่ะ
อ๋อ
ขวานพังเลยนะ เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้นะเอามาซ่อมได้นะเนี่ยพี่
ขวาน ขวานไม่หลุดมือ ทำต้องรอให้มันอันนั้นหมดอีกอันหนึ่งก่อน แล้วเห็นสองคนนี่ถือขวานไล่ตีซอมบี้
เอา เอามันเป็นไรกันอะเอาเฮ้ยซอมบี้เป็นไรอะซอมบี้ซอมบี้สไลด์น้ำเฮ้ยดูดูดูเอา
ไม่รู้มัน
มันเป็นที่ปั๊มเบล
ตายปุ๊บกระดาษ
spawn monster เปล่า
เกมนี้มันนั่นแหละ
เอ้ย ผมว่าขุดหินเข้าไปอีกดีกว่า มันเผื่อเจอพวกแร่พวกอะไรดีๆ
ฮะ เฮ้ยทำไมนึกว่าเคียวตัวเตี้ยเนี่ยได้เคียวดำดิน
เกี่ยว เกี่ยวจมดิน
เคียวจมดิน
เออเหมือนกันเหมือนกันเลย เอ้ยแล้วใครเอาไม้ไปใช้เนี่ยหมดเกียวมาเก็บไว้ในกล่องมั้งดิไม้อะไม่แบ่งกันใช้เลยว่ะ
เออเอาไปครับ โอ้เยอะแยะเลยเนี่ย เอา เอา
เอาไปใส่ในกล่องไม่ได้เอามาทิ้งตรงนี้โอ้
เอานี่ยังมีอีกนี่เอา
มีสามสีเลยไม้ เอามาใส่กล่อง
ไหนอะกล่องไหนอะพี่
บ้ากะละมัง
กล่องนี้ กล่องนี้ไม่อย่างใหญ่กล่องนี้อย่างเล็ก
กล่องไหนก็ได้ใส่ไปเถอะ เอ้ยเอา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 ส่องใส่ใส่ไว้กล่องนี้เอาย้ายของมาไว้ตรงนี้เลยไปไปย้าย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 
ผมนี่เงียบเลย
หัวติด
เอา
เออวีนี่อึ้งเลย
วันหนึ่งวันหนึ่ง
ย้ายของ
อ๋อ
ไหนไหนไหน อ๋อไหน
อ้าว ทำไมเสียงพี่เบา
ฮะอ๋อพี่นางไก่
พี่นั่งแค่ ทำอะไรอะควานควานหาหินนะ ตอนนี้เราก็อยู่อ่าข้างใต้ล็อกนะฮะ
แสดงว่ามันล็อก
ข้างใต้ ล็อกเนี่ยมาหินนะฮะ
อ๋อ
ก็ข้างใต้ล็อกก็จะเต็มไปด้วยอ่าเม็ดฝนนะที่หยดลงมา แล้วก็ ผมก็งงว่าโลกจริงเราอะถ้าฝนตกหนักขนาดนี้น้ำคงท่วมมานานแล้ว
ท่วมแน่นอน
แต่นี่แม่งแต่แม่งตกอย่างนี้แล้วมันก็ยังจะน้ำมันก็ยังจะเหลือแค่นี้อุ้ยนึกว่า creeper ตัวเล็ก
เพียวเอกเอกเพื่อน
ที่ไหนได้ต้นไม้ อ๋อเพื่อน เพื่อนจะ
I'll be back and then you'll be mine. I'll be back and then you'll be.